และนี่คือ Presenter มาม่าโอเค พีพี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ับ สุดยอด เป็นยังไงบ้างจ้าพวกเธอ โอ้โห เมื่อกี้ตอนพี่ยืนไม่มีเยอะขนาดนี้นะ เออ พอพีพีออกมาก็คือ เยอะเข้าไปอีก
ครับผม
เออ เอางี้ถามเจ้าตัว นี่คือ Presenter สุดฮอต
ครับ
ของมาม่าโอเคสุดฮอตเช่นเดียวกัน
ครับผม
พีพีรู้สึกยังไงบ้าง ได้มาเป็น Presenter ของมาม่าโอเคแบบนี้
ชอบกินมาม่าอยู่แล้ว มาม่าโอเคก็ชอบกินมากๆ แล้วยิ่งเป็นสองขั้วความอร่อยใหม่ด้วยครับผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ เอ้ย มันเป็นรสชาติที่ที่เรารู้สึกว่ามันมันมีความแตกต่างกันแบบสองสองขั้วเลย แต่ว่าจริง ๆ แล้วแบบพอมันมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเออมันก็ลงตัวมากครับผมเอ
เออ มันเป็นความกลมกล่อมที่ลงตัว
อ ความกลมกล่อม
เออ เธอดีทุกรูปเลยอ่ะ ชอบอ่ะ ดูสิ ชอบไหมหล่อไหม ชอบรูปไหน <laughs> ชอบทุกรูป
ครับ
แล้วพีพีอ่ะ
พี่ชอบรูปไหนหรอ
เออ
อาจจะรูปนี้ชอบรูปนี้
เพราะอะไร เพราะอะไร
อันนี้มันจะแบบข้างๆไง
อ่า
อันนี้จะรู้สึกว่าเออมันแบบพอดี
สายตา
สายตา
<laughs> เอางี้ถามว่าชอบรูปไหนอะเข้าใจได้ถามมาม่าโอเคว่าชอบรสไหนดีกว่า เพราะมันมีสองรสเลยไง
เลือกไม่ถูกอยู่แล้วชอบทุกรส
เลือกไม่ถูกเลย เออ มันเป็นยังไงไอ้ทุกรสที่ว่าเนี่ย
ก็มันก็จะมีเป็นรสทรัฟเฟิลใช่ไหมครับผม แล้วก็จะมีเป็นรสหม่าล่าเนื้อ
ค่ะ
หม่าล่าเนื้อนี่ก็จะเป็นแบบเผ็ดแซ่บซีดเลยครับผม
ค่ะ
มันก็จะมีความแบบเผ็ดเผ็ด
อืม เออ
ลงตัวครับผม หอมหม่าล่าอะไรอย่างงี้ครับ
เออ เออ พี่ขอคำว่าเผ็ดๆอีกทีได้ไหมคะ
เผ็ดเผ็ดอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ แล้วมันก็จะฮอตด้วย
เออ มันก็จะ hot ด้วยนิดนึง
<laughs> แล้วอีกหนึ่งรสล่ะ
ก็จะเป็นรสทรัฟเฟิลครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบบความแบบ creamy creamy กลมกล่อมครับผม แล้วก็ที่สำคัญคือหอมกลิ่นทรัฟเฟิลมากๆครับ
อืม หอมกลิ่นทรัฟเฟิลแล้วมันเข้ากันได้ดีกับเส้นมาม่าที่หนานุ่มเนาะ
ใช่ครับผม
โอ้โห คือแบบกลมกล่อมมากจริงๆนะคะ
ครับ
คือพูดมาขนาดนี้คือของมันต้องมีแล้วนะ ทุกคนที่บ้านใครถ้าเกิดว่าใครยังไม่ชิม ใครยังไม่เคยลอง
ครับผม
ต้องลองได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้อยากจะให้พีพีช่วยอัปเดต
อัปเดต
อัปเดตผลงาน
สถานะหัวใจ
เธอบอกได้ไหมล่ะ
ไม่เกี่ยวไงอัปเดตผลงานเนี่ยอัปเดตผลงาน
<laughs> เอาก็เมื่อกี้พูดออกมาเอง
ก็เอ่อผลงานใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ผลงานก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีเป็นเป็น festival ครับผมเป็น music festival ที่ที่ต่างประเทศครับ แล้วก็
อืม
เดี๋ยวซิงเกิลใหม่ก็จะปล่อยใกล้ๆปล่อยแล้วครับผมเดือนสิงหาคมครับ
ค่ะ
นี่ก็มิถุนาแล้วใกล้ๆแล้วครับผม
ค่ะ อ่าเพราะ
ก็จะมีซิงเกิลใหม่ฝากกันด้วยครับ
นี่ซิงเกิลใหม่มาฝากนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆนะคะ ฝากผลงานกันไปก็ฝากมาม่าโอเคทั้งสองรสด้วย เพราะว่าตอนนี้วางจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าชั้นนำ
ครับ
คือซื้อได้ที่ร้านค้าใกล้บ้านทั่วประเทศด้วยนะคะ หาซื้อได้เลย ใครยังไม่ได้ลองขอบอกจริงว่าต้องลองเธอ เพราะว่านอกจาก Presenter จะแซบจะฮอตแล้วนะคะ คือรสชาติของมาม่าโอเคก็ก็แซบก็ฮอตด้วยเธอทีมงานเขาบอกว่าทำไมเธอไม่ยอมยืนใกล้ฉัน
ครับผม อ๋อ อยู่ใกล้กันนิดนึง
ใช่ทำไมเธอไม่ยืนใกล้ฉัน
สองขั้วไง
<laughs> สองขั้วความอร่อยเหรอ
สองขั้วความอร่อย
วันนี้ใครเป็นอะไร
นิว
ไม่ใช่ นิวจิ๋วเหรอ
นิวพี่จิ๋ว
จะให้พี่ร้องเพลงให้ได้เลยเหรอ
คนเจ้าน้ำตา
ไม่เอา จะร้องไห้จริงแล้วนะ ผู้บริหารชอบนะ คือบอกว่าเฮ้ยมาเป็นพิธีกรอย่างเดียวไม่ได้ต้องร้องเพลงด้วย
ครับผม ครับ
พี่บอกไม่ใช่ปาร์ตี้ส่วนตัว
อ่า
<laughs> วันนี้มาฟังน้องพีพีร้องเพลงกันดีกว่า แต่ว่าก่อนที่จะไปฟังพีพีร้องเพลง เรามีเกมมาให้เล่นกันด้วย
ได้ครับ
นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมีของรางวัลด้วยซึ่งออกมาแล้วนี่ เป็นหมอนแบบ limited เลย
เป็นหมอน
มาม่าโอเคนะคะ ทั้งสองรสชาติอันนั้นรสอะไร
อันนี้เป็นรสเออหม่าล่าเนื้อครับ
หม่าล่าเนื้อกับอันนี้ทรัฟเฟิลหมอนนุ่มไหม
ทรัฟเฟิล อะไรนะฮะ
หมอนนุ่มไหม
หมอนนุ่มมาก
เอออยากให้ทุกคนได้กอดหมอน
อยากให้ทุกคนได้กอดหมอนครับผม
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็มีกติกาสำหรับการเล่นเกมกติกาเป็นยังไงบ้างพีพี
กติกาเป็นยังไงบ้าง
ใช่
ให้ทุกคนถ้าใครมีบัตรประชาชนนะครับผมหรือว่าใบขับขี่เนี่ย
ค่ะ
ให้หยิบขึ้นมาแล้วถ้าในนั้นมีเลขสอง
ควักแล้วนะ ควักกันใหญ่เลยนะ
เลขสองแล้วก็ตัว P อยู่ในบัตรเดียวกันนะครับผม
ค่ะ
ก็จะได้ร่วมขึ้นมาเล่นกิจกรรม
โอเคอ่ะย้ำอีกทีนึงนะ
อ่า
ในชื่อหรือนามสกุลภาษาอังกฤษของคุณจะต้องมีตัว P
ตัว P แล้วก็เลขสองเพราะสองขั้วความอร่อย
เออ ใช่ ถูกต้องนะคะ
อ่า
อุ้ยมาแล้วคนแรก
มาแล้ว
เดี๋ยวให้พี่ๆทีมงานนะ ช่วยกันดูด้วย โอ้โอ้ไหนดูสิสองคนเลยเหรอคะ
อ้าวทำไมหน้าไม่ตรงอ่ะ
<laughs> เออทำไมไม่ใช่อ่ะทำไมไม่ใช่อ่ะลูก มีไหมตัว P ตัว P มี
ตัว P
แล้วก็เลขสองอุ้ย double เลยเป็นสองอ่ะคนนี้โอเค
เลขสอง double สอง
อ่ะพี่ๆทีมงานน้องคนนี้
โอเคครับมาเลย
นี่นะคะ อันนี้มีไหมตัว P มี แล้วเลขสองล่ะสองห้า
เลขสอง สองห้า
เอางี้ทุกคนก็มีหมดสิ
ก็มี
<laughs> เออ
อยู่ที่นามสกุลไงชื่อ
นะคะ โอเคได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ทุกคนนะคะ
ขอโทษครับ
ไปรับรางวัลที่ด้านข้างเวทีได้เลยนะ อันนี้มีไหม
ตัว P
ตัว P เลขสอง
มีเลขสองก็มีครับผม
โอเค นะคะ ได้ค่ะ ตัว P โอเค
โอเค
ได้ แต่ว่าทีนี้ทุกคนถ้าเกิดว่าเราจะตรวจให้ทุกคนน่ะ เราจะต้องเสร็จหกโมงเย็นแน่เลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้พี่ๆทีมงานช่วยดูให้นะคะ
ครับ
โอเคนะ เดี๋ยวให้พี่ๆทีมงานช่วยกันดู แล้วก็รับหมอนได้ที่พี่ๆทีมงานได้เลย เออ มีการบอกรักด้วย มีทั้งหมด ยี่สิบ ใบถูกไหมอ่ะยี่สิบ
ยี่สิบครับ
ใบก็คือเป็นหม่าล่าเนื้อสิบ
มาแล้วเนี่ยสิบทรัฟเฟิลสิบ
เออ ถูกต้องนะคะ นี่ต่อแถวรับได้เลยอืมได้หมอนมาม่ากลับบ้านด้วยอ่ะ
อ่า ได้หมอนแล้ว
เอออ่ะ
ง่ายมากเลยอ่ะ
เออโบกไม้โบกมือ เออเออเดินย่องย่องไป หันกลับมาสบตาได้ ไม่ว่ากัน <laughs> ตัวเล็ก น่ารัก เออ นี่เป็นกิจกรรม เป็นเกมนะคะที่แบบง่ายมาก ง่ายมาก
ง่ายจริงๆ
ได รับรางวัลไปแล้วอ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
ใช่ได้หมอนกลับบ้านกันไป
ตัวเล็กบอกอยากขึ้นเวที
เอาตัวเล็กอยากขึ้นหรอ
ตัวเล็กอยากขึ้นเวที
ตัวเล็กยืนอ่ะได้ไหมตรงนั้นอ่ะตัวเล็กหันหน้าไปเลยลูกเออหันไปยิ้มสวยๆเอออุ้ยถอดแมสด้วย โอเค
ขอบคุณคร
ขอบัคุณนะคะอ่ะแต่ว่าวันนี้นะคะพีพีไม่ได้มีมาฝากเราเพลงเดียวถูกไหม
บ ครับ
ยังมีอีกหนึ่งเพลงด้วยนะคะ
มีอีกหนึ่งบทเพลง
โอเคอีกหนึ่งบท
คนเจ้าน้ำตา
เฮ้ย <laughs> จะให้พี่ร้องให้ได้เลยเหรอ <laughs> พี่ขอผ่านไปก่อนนะงานนี้เนาะพี่ไม่ได้เตรียมตัวมา
ได้ครับได้ครับ โอเคครับ
ได้อ่ะงั้นเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราส่งเวทีให้กับอีกหนึ่งเพลงของพีพีไปเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สุดยอดโอ้โหอีกหนึ่งเพลงผ่านไปแล้วนะคะวันนี้เป็นไงได้มาเจอทุกคนแบบนี้ถือว่าคิดถึงเนาะ
คิดถึงดีใจมากๆครับ ไม่ค่อยไม่ได้มีโอกาสเจอผู้คนบ่อยๆครับผม
อืมไม่ค่อยได้แบบมาเจอกันแบบเยอะๆ
เออก็ประมาณแบบสัปดาห์หนึ่ง Event ห้าวันเจอกันห้าวัน แต่ไม่ได้เจอกันบ่อย
อ่ะยังไงนะเจอห้าวันแต่ไม่ได้เจอกันบ่อย
ๆไม่เจอกันบ่อย
อ๋อแต่
เอาก็มีคนใหม่ๆมาไงอ่า
อ๋อตกใจว่าห้าวันเอ๊ะเขายังไม่บ่อยอีกเหรอเนี่ยเออนะคะอ่ะแต่เจอกันแบบนี้อบอุ่นแบบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้การถ่ายภาพของเรามันก็เลยจะเป็นการถ่ายภาพที่แบบพิเศษแล้วก็อบอุ่นกันหน่อย
ได้เลยครับ
เราจะเป็นการเซลฟี่ให้ทุกคนในนี้ได้อยู่ในภาพกับเราด้วย
ได้เลยครับ
ดีไหมอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวพาพีพีลงไปถ่ายภาพตรงนี้โอเคพีพีด้านล่างจะได้ถ่ายด้วยอ่าซับหน้าหรือยังคะซับหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
ได้ครับ มันหนูต้องลงไป
<laughs> ตรงนี้ตรงนี้ลูกอ่าซักตรงนี้ดี น้องจะยังอยู่กับเราต่อแต่ว่าเราจะย้ายสถานที่กัน
ได้ครับ
นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่บูธสหพัฒน์ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับบนเวทีนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ
ครับผม
ที่เดินทางมาร่วมกัน เฮ้ย พวกเธอไปกันแล้วเหรอ <laughs> พวกเธอไวกว่าพีพีอีกนะคะ เธอไวมากพีพีดูสิเขาวิ่งไปแล้วอ่ะโอเค เพราะฉะนั้นสำหรับงานข้างบนนี้ขอบคุณพีพีตรงนี้ก่อนด้วยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
และขอบคุณทุกคนมากๆไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไว้เจอกันค่ะ ไปที่บูธสหพัฒน์กันเลยจ้า เชิญค่ะสำหรับคู่ค้าพันธมิตรนะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ